ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ เราจะมาดู เหรียญเสมาทรัพย์พยัคฆ์นะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาพร้อมกล่องครับผม กล่องสีแดงครับผม เป็นเหรียญเสมานะครับ นี่เป็น ทองแดงผิวไฟนะครับหน้าทอง หน้ากระไหลทองนะครับ สวยๆครับ ข้างบนก็จะมีคำว่าทรัพย์พยัคฆ์นะครับและมีหน้าหลวงพ่อและมีโค้ดตรง บนสังติหลวงพ่อนะครับ และมียันตรง บ่าด้านซ้ายครับผม เนื้อหา สาระของเหรียญก็ดูสวยงามครับ มีเสือสองตัวนะครับ เสือคำราม ประมาณนั้นครับผม เสือสองตัว โอ้ สวยงามครับสวยงาม นี่ยังไม่แกะถุง พลาสติกออกนะครับเพราะว่าแกะออกแล้วก็ อากาศเข้าสีก็จะไม่สวยครับผม ถ้าแกะถุงพลาสติกออก สีอาจจะซีด ต้องไปอัดกรอบครับไป เลื่อมกรอบ หรือไม่ก็เก็บไว้อย่างนี้ครับผม ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะ เป็นเสือเหมือนกันครับ เป็นเสือ ไม่มีเสือสามตัวครับ โอ้โหสวยครับสวย เสือสามตัว ดูชัดๆครับ เป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ แล้วมีเสือข้างบนเสือเพ่นหรือเปล่าครับ ใช่นะครับ สวยงามครับสวยงาม ดูอีกเหรียญหนึ่งครับอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับลง เป็น ทองแดง ลงยาแดงครับผม นี่นะครับถ้าแกะถุงพลาสติกออก สีก็จะเป็นอย่างนี้ครับสีก็จะแบบ ซีดครับเมื่ออากาศเข้าครับผม ถ้าไม่แกะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าไม่แกะซีลออกสีก็ทองแดงก็จะสดอย่างนี้ ดูครับ อันนี้อยู่ในซีลถุงพลาสติกอันนี้แกะออก ด้านหลังครับ อันนี้ด้านหลัง นี่ครับ นี่ครับข้อเสียของการแกะ ถุงออก สีก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อากาศเข้า สีซีด แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับที่สวยอันนี้เป็นเหรียญ รูปไข่ครับผม ครับ ดูรวมๆแล้วก็สวยทั้งคู่ครับ สวยทั้งคู่เลยครับ น่าเก็บครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องนี้เด้อสวัสดีครับผม